โทษนะคะ เค้กนี่แบ่งขายให้ฉันสักครึ่งหนึ่งได้ไหมคะ พอดีว่าชิ้นหนึ่งฉันกินไม่หมดอะค่ะ
ครึ่งหนึ่งไม่ขายครับ ถ้าผมขายให้คุณแล้วอีกครึ่งหนึ่งผมจะขายใครอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะ
ผมก็อยากได้เค้กครึ่งหนึ่งเหมือนกันครับ ขอบคุณนะครับ
ของฉันเท่าไหร่นะคะ อ้าว พี่คะ ไหนบอกว่าไม่ขายเค้กให้ครึ่งนึงไม่ใช่เหรอคะ
ก็ลูกค้าคือพระเจ้าไงครับ คุณซื้อครึ่งหนึ่งผมก็ต้องขายให้คุณแบบนี้แหละ
พี่คะ เอาเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่คะ
เก็บให้คุณอะ
ขอบคุณค่ะ อย่าเห็นฉันนะ อย่าหันมานะ
คนสวย เค้กคุณอะ อืม
ฉันไม่อยากกินเค้กอันนี้อีกแล้วอะค่ะ
เอ้า คุณชอบกินเค้กนี้มากเลยไม่ใช่เหรอ
แต่กินทุกวันมันก็เบื่อปะคะ
เมื่อวานครับพูดแบบนี้จริงเหรอ
ของต่อให้อร่อยแค่ไหนอ่ะกินทุกวันมันก็เบื่ออยู่ดีนั่นแหละคุณ อันนี้คุณรู้ได้ไงอ่ะว่าเขาอยากกินเค้กสตรอเบอรี่ทุกวัน เคยถามเขาเหรอ
ฉันไม่อยากกินเค้กอันนี้อีกแล้วอะค่ะ
คุณชอบกินเค้กนี้มากเลยไม่ใช่เหรอ
แต่กินทุกวันมันก็เบื่อปะคะ พี่คะ เอาเค้กสตรอเบอรี่ครึ่งชิ้นเหมือนเดิมค่ะ
<laughs> ครึ่งชิ้นไม่ขายแล้วครับ ถ้าพี่ขายครึ่งชิ้นแล้วพี่จะไปขายใคร
อ้าว ก็เมื่อก่อนพี่ก็ขายให้หนูแบบนี้มาตลอดไม่ใช่เหรอคะ
ก็ใช่ แต่ถ้าน้องไม่กินแล้วใครจะมาซื้อต่ออะฮะ
งั้นแสดงว่าเมื่อก่อน หนูกินของเหลือจากคนอื่นตลอดเลยเหรอคะ
ไอ้น้องสองคนนี่น่าสนใจดีเหมือนกันนะเนี่ย
สองคน ไหนคะ
คืองี้ คือน้องคิดว่าน้องซื้อของเหลือคนอื่นมาตลอดเลยใช่ไหม จริงๆมันไม่ใช่ไหมน้อง ไอ้ผู้ชายคนนั้นนั่นแหละ ที่มาซื้อต่อจากน้องตลอดเลยอะ
ผมมาซื้อเค้กสตรอเบอรี่ครึ่งหนึ่งครับ
ครึ่งหนึ่งไม่ขายครับ แล้วถ้าผมขายให้คนอีกครึ่งหนึ่งผมจะขายให้ใครอะ
แต่ว่าเมื่อวานผมกับผู้หญิงคนนั้นคนละครึ่งไม่ใช่เหรอครับ ผมว่าวันนี้เนี่ยเธอต้องมาซื้อแน่นอนครับ
แน่ใจอ่ะ
แน่ใจครับ
นี่คุณ คุณเชื่อไหมเมื่อวานคุณกลับไปแป๊บเดียวอ่ะผู้หญิงคนนั้นก็มาซื้ออีกครึ่งหนึ่งไปแล้วอ่ะ
งั้นวันนี้ผมซื้อครึ่งหนึ่งครับ
ได้ครับ
เมื่อวานเธอไม่ได้มาซื้อเค้กหรอครับ
แล้วนี่คุณรู้ได้ไงเนี่ยว่าเขาอยากกินเค้กสตรอเบอรี่ทุกวัน
ถ้างั้นเอาแบบนี้ไหมครับ หากเธอยังต้องการเค้กครึ่งหนึ่งเนี่ย ผมจะเป็นคนซื้อครึ่งหนึ่งเอง
อะไรของมันวะ ต่อไปกูไม่ขายแล้วเว้ยเค้กครึ่งนึงอ่ะ วุ่นวายชิบหายเลย
แต่ว่าหนูไม่ได้มาร้านพี่เดือนหนึ่งแล้วนะคะ แล้วเขามาร้านนี้ตลอดเลยเหรอ
อืม
วันนี้ผู้หญิงคนนั้นมาไหมครับ
เขาคงไม่มาร้านนี้แล้วแหละมึงกลับไปเถอะ แต่ตั้งแต่วันนั้นเขาก็ไม่มาที่ร้านนี้เลยนะทางนั้นน้องไม่ต้องมาแล้วแหละมึงจะขายใครแล้วเนี่ย
พี่ครับ
ถ้าตอนนั้นที่เราเจอกันครั้งแรก คุณหันมามองหน้าฉันสักหน่อยก็คงจะดีเนาะ
ผมมองคุณแล้วต่างหาก แสดงว่าต่อจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย เราก็ไม่ต้องกินเค้กคนละครึ่งแล้วนะ
เฮ้ยฟ้าไม่ดู
หยกแกเหรอ
ใช่
เฮ้ย
คือฉันเพิ่งย้ายมา
อุ้ยดีเลยอะแกฉันอยู่ห้องข้างๆแกเองอะวันหลังเวลาไปทำงานเราจะได้ไปกลับด้วยกันไง
อ๋อเอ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 อ
แล้วนี่แกกำลังจะทิ้งขยะใช่ไหม
อ๋อใช่
ฉันฝากเก็บทิ้งด้วยนะฉันขี้เกียจอะเจอกันนะแกบ๊ายบาย
ทิ้งมันทิ้งเหรอวะ อ๋อทิ้งก็ทิ้งวะ
ฉันแก่แล้วอะว่าแกยังไม่ไปเห็นรถแกจอดอยู่นะฉันก็เลยรีบวิ่งมาเลยอะพอดีว่าฉันตื่นสายอะฉันไม่สะดวกขึ้นรถแท็กซี่ขอติดรถแกไปด้วยนะ
ช่วงนี้แกตื่นสายบ่อยเนาะ
หืมแต่ฉันเนี่ยก็ไม่ใช่พวกชอบเอาเปรียบเหมือนในละครสั้นนะนี่ ฉันซื้ออาหารเช้ามาฝากแก
ไม่เป็นไรนะฉันกินแล้ว
อุ้ยถ้าอย่างนั้นฉันกินนะฉันกำลังหิวอยู่เลยอะ เอ้า ไม่ไปงานสายแล้วนะ
อ่า
ทำไมพวกคุณมาทำงานด้วยกันบ่อยจังเลยอะไปสนิทกันมาจากไหนอ่ะ
นี่ฉันกับหยกเนี่ยเราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนแล้วแหละแล้วก็บังเอิญมาอยู่คอนโดเดียวกันบังเอิญไปอีกอยู่ห้องข้างกันอีกอย่างเนี่ยหยกเขาเป็นคนใจดีมีน้ำใจทำงานที่เดียวกันเนี่ยไปกลับด้วยกันประหยัดเดียวจริงไหมหยก
เออ
โอ๊ยมีเปิดดีวะโอ๊ยเปิด หยก ไอ้หยก
โอ๊ย วันนี้ฉันหยุด
เอ้าทำไมแกไม่รู้จักบอกฉันแล้วฉันจะทำยังไงฉันจะไปทำงานยังไง
แล้วมันเกี่ยวอะไรกันกับฉันล่ะ
จะไม่เกี่ยวได้ยังไงล่ะแกก็ต้องไปส่งฉันไงโยกเข้าใจไหมเร็วๆเข้าสายแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะฉันไม่ใช่คนขับรถของแกนะ
นี่โยกไอ้โยก
ไม่ ถ้าแกยังไม่เลิกทำแบบนี้ฉันจะแจ้งความจริงๆด้วย
นี่ไม่ได้แกไอ้ยก นี่โยกที่แกรีบกลับบ้านเพราะว่ากลัวฉันจะติดรถแกกลับไปด้วยใช่ไหมแกนี่มันขี้งกจริงๆเลยฉันจะบอกอะไรแกให้รู้ไว้นะต่อไปเนี้ยฉันจะไม่ติดรถแกกลับแล้วเพราะว่าฉันซื้อรถเป็นของตัวเองแล้วฉันเคยบอกแกแล้วไงว่าฉันเนี่ยไม่ใช่คนเอารัดเอาเปรียบใคร
ถ้างั้นก็ยินดีด้วยนะอืม
เออนี่ฉันไปถามนิติมาแล้วอ่ะแกมีที่จอดรถสองช่องใช่ไหม
หมายความว่าไง
เอาแกก็จะว่างหนึ่งช่องใช่ไหมฉันจะไปจอดแทนให้ก็แล้วกันนะ
ได้สิถ้าอย่างนั้นแกจ่ายค่าเช่าให้ฉันละกัน
โหโยกความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับแกสองคนเนี่ยมันไม่ต้องใช้เงินคุยกันหรอกจริงไหมคะหัวหน้า
ฮะอ๋อจริงบางทีญาติสนิทอ่ะอาจจะไม่เท่าเพื่อนใกล้ชิดก็ได้อยู่ห้องข้างกันไม่ใช่เหรอก็ช่วยเหลือกันไปนิดๆหน่อยๆฝ้ายก็เงินเดือนน้อยหยกก็ช่วยๆไปนะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยหัวหน้าเงินเดือนเยอะกว่าพวกเราสองคนใช่ไหมคะถ้าอยากช่วยก็หัวหน้าจ่ายค่าเช่าให้ฝ้ายได้ไหมล่ะคะ
แต่ฉันไม่ใช่ญาติแกไม่ใช่เพื่อนแกฉันไปจ่ายให้ทำไมเล่า
ก็ใช่ไงคะไม่ใช่ญาติเพราะฉะนั้นหัวหน้าก็ไม่ต้องมายุ่งอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้
นี่โยกแกก็พูดกับหัวหน้าเขาดีๆก็ได้ก็จะต้องไปหงุดหงิดใส่เขาทำไมล่ะฉันบอกแล้วไงว่าฉันเนี่ยไม่ใช่คนเอารัดเอาเปรียบใครเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะที่จอดรถเนี่ยฉันจอดเฉพาะกลางคืนกลางวันฉันไม่ได้จอดค่าไฟกลางคืนเนี่ยมันสี่บาทใช่ไหมฉันให้แกห้าบาทเลยด้วยก็ได้กำไรต้องหนึ่งบาทเลยนะโยก
เฮ้ยบาทหนึ่งทั้งคืนนี่ได้เยอะนะเก็บเล็กผสมน้อยยก
บาทหนึ่ง <laughs> เห็นฉันร้อนเงินขนาดนั้นเลยเหรอ เอาอย่างนี้ดีกว่าต่อไปนี้เรื่องของใครเรื่องของมันไม่ต้องมายุ่งกันอีก
นี่แกพูดอย่างนั้นได้ยังไงล่ะโยกฉันน่ะเพิ่งจะซื้อรถมาใหม่นะเงินฉันก็ไม่ค่อยมีอีกอย่างเนี่ยฉันก็ต้องเก็บเงินไว้ดูแลบำรุงค่ารถฉันด้วยอ่ะฉันก็จ่ายค่าชาร์จให้แกไงแกจะอะไรนักหนา
เออหยกเงินเดือนตั้งเยอะแค่นี้ไม่เป็นไรหรอก
ฉันไม่จำเป็นจะต้องมานั่งพูดเหตุผลถ้าไม่จ่ายก็ไม่ต้องมาคุยกัน
อะไรของแกที่จอดรถก็มีตั้งสองช่องแกจะจอดได้ยังไงสองช่องเพราะแกมีรถคันเดียวแกนี่มันเห็นแก่ตัวจริงๆเลย
ไม่มีใครเอารัดเอาเปรียบใครได้ตลอดเวลาหรอกนะแต่รอบเนี้ยฉันไม่ไหวกับแกแล้ว
ฉันจะบอกอะไรแกไว้นะคนเห็นแก่ตัวอย่างแกต่อไปมันจะไม่มีคนคบเฮ้ยแกกดฉันทำไม
ฉันให้เกียรติแกมากๆพอแล้วนะฝ้ายรอบเนี้ยฉันไม่ไหวกับแกจริงๆ
หยกตบไฟทำไม
ก็ถ้าหัวหน้ายังไม่หยุดพูดนะคะมือเนี่ยจะไปอยู่ที่หน้าหัวหน้าแทนเอาไหมล่ะ หงุดหงิดเว้ย
เดี๋ยวกูไปส่ง ที่รัก แฟนกูมาพอดีเลยไปขึ้นรถไป
เฮ้ย รถกูยังว่างอยู่นะเว้ยมาดิ
กูอยากนั่งบีเอ็มมานานแล้วอะ
เฮ้ยกูก็อยากนั่งว่ะ
ไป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 
ทำไมเขาไม่ยังนั่งรถเราอะ มันถูกไปใช่ไหม
อย่าคิดมากเลยนะพี่บอส หนูว่ารถเราเนี่ยนั่งสบายกว่าตั้งเยอะ อีกอย่างหนูก็ไม่ได้อยากให้พวกเขาขึ้นมานั่งรถเราอยู่แล้ว มีแค่เราสองคนเนี่ยดีจะตาย
คนธรรมดาซื้อรถเน้นการใช้งานจริง หรือคำนึงถึงภาพลักษณ์หน้าตาทางสังคม
ปีนี้บริษัทขาดทุนอย่างต่อเนื่องเลยนะ นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ฉันจำเป็นจะต้องลดเงินเดือนทุกคนคนละ สองพัน บาท
เดี๋ยวก่อนนะครับหัวหน้า แต่ว่าพวกเราเคยถูกลดเงินเดือนกันไปแล้วนะครับ แล้วถ้าลดอีกเนี่ยผมจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าผ่อนรถนะครับ
ไม่เพียงแต่ลดเงินเดือนนะ แต่จะปลดพนักงานด้วย ถ้ามีปัญหาเนี่ยก็ไปคุยกับฝ่ายบุคคลเอาเอง วันนี้เลิกประชุมแค่นี้
หัวหน้าครับหัวหน้า อะไรวะ ฮัลโหลครับ สี่หมื่น แค่ประกันรถเองทำไมมันแพงขนาดนี้
คุณผู้ชายครับ เบี้ยประกันนี้ตามราคารถของคุณเลยนะครับ
นี่ ถ้าแพงขนาดนี้ทำไมไม่บอกตอนซื้อรถวะ ฮัลโหล
ควรซื้อรถเพื่ออำนวยความสะดวกในชีวิต อย่าให้เป็นภาระที่ต้องแบกรับเด็ดขาด
เงินในบัญชีห้าหมื่นหายไปไหนหมดอ่ะ
ผมเอาไปซื้อประกันน่ะ ที่เหลือก็ จ่ายค่าผ่อนรถ
ฉันอุตส่าห์ให้คุณเอาเงินไปซื้อรถ แต่นี่มันเงินฉุกเฉินที่ฉันสำรองไว้ ถ้าพ่อแม่ฉันป่วยฉันจะใช้เงินจากไหนอะ
เดี๋ยวผมขอหาวิธีก่อนได้ไหม
หาวิธีเหรอ หายังไงอะกู้เงินออนไลน์แล้วก็ไม่ต้องคืนเหรอ นี่คุณ คุณซื้อรถเพราะว่าอยากมีหน้ามีตาในสังคมอะแล้วยังไง ลูกไปเรียนลูกก็ต้องใช้เงิน พ่อแม่ป่วยอีกพ่อแม่ก็ต้องใช้เงินอะแต่ตอนนี้มันไม่มีเงินแล้วจะให้ทำยังไง
ก็ถ้ามันไม่มีวิธีอื่น เดี๋ยวผมออกไปขับแก๊ปเองก็ได้ เอ่อหัวหน้าครับ ให้ผมไปส่งไหมครับ
วันนี้ฉันว่าฉันจะกลับกับบอสอะ พอดีว่าฉันจะซื้อรถคันนี้อะก็เลยอยากรู้ว่ามันนั่งสบายแค่ไหน บอส วันนี้นายไปส่งฉันได้ไหม
อ๋อได้ครับเชิญครับ
กลับก่อนนะแพท
เอ่อหัวหน้าครับ คือรถผมอาจจะไม่ดีเท่ารถ บี เอ็ม ของแพทริกหรอกนะครับ
ฉันว่านายเข้าใจผิดนะ ตอนนี้คนมากมายเข้าใจผิดกันอยู่สองเรื่อง คือหนึ่งรถหรูเท่านั้นที่จะทำให้มีหน้ามีตา กับสองรถราคาแพงต้องดีกว่ารถราคาถูกเสมอ มันเป็นความคิดที่ล้าหลังมากสำหรับฉันนะ การทำธุรกิจสมัยเนี้ยมันก็ต้องดูว่ารถสามารถสร้างผลประโยชน์ให้เราได้หรือเปล่า หนุ่มสาวสมัยนี้ก็เลือกซื้อสิ่งที่เหมาะสม ไม่จำเป็นต้องซื้อของแพง รถในราคาไม่กี่แสนแต่ก็ใช้งานได้ดีไม่ใช่หรอ
ใช่ครับ ให้ไปส่งที่ไหนดีครับ
แถวๆซอยแปดสิบก็ได้
ได้ครับ
โรงพยาบาลครับพี่ ได้ครับ
ไอ้แพทริก ทำไมมาขับแกร็บวะ
อ๋อ พอดี กูอยู่บ้านเบื่อๆเลยออกมาขับแก๊ปเล่น โรงพยาบาลใช่ปะ
ที่รัก พี่มาละ
หนูขอโทษนะพี่บอส พี่ก็เพิ่งซื้อรถใหม่อะ แถมยังต้องมาจ่ายค่ารักษาให้หนูอีก ขอโทษนะที่ทำพี่ลำบากไปด้วยเลย
ไม่เห็นเป็นไรเลย พี่ไม่ได้ซื้อรถแพงขนาดนั้นก็พอมีเงินเก็บเหลืออยู่แหละหนูไม่ต้องคิดมากนะ แม้แต่หนูเองแหละ รีบหายนะหายดีเมื่อไหร่แต่พี่จะพาไปเที่ยวหาพ่อหาแม่โอเคไหม
ค่ะ
สำหรับผู้ใหญ่ สิ่งที่สร้างความน่าเชื่อถือไม่ใช่รถยนต์แต่คือเงินในบัญชีเพราะเงินคือหลักประกันเมื่อชีวิตเจอความเสี่ยง
รถผมเพิ่งซื้อมาแค่ปีเดียวเองนะครับทำไมราคามันตกขนาดเนี้ย
รถยนต์เป็นสินค้าสิ้นเปลือง